สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอก็เจอกันเป็นประจำทุกวันนะ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้ยูโรปาลีกรอบคัดเลือก
Okay.
ค่ำคืนพฤหัสแบบนี้นะพวกแกนะตีหนึ่งตรงไปที่เบิร์นเยียม <laughs> เบลเยียมนะจ๊ะราซิ่งเก้งนะจะเปิดบ้านดวลกับโอลิมเปียกอสทีมดังจากกรีซนั่นเองนะ
Okay.
เก้งชนะสองแพ้สามกอสชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งฟอร์มใกล้เคียงแต่นัดแรกเนี่ยโอลิมเปียกอสเล่นในบ้านเฉือนเก้งมาก่อนหนึ่งต่อศูนย์วันนี้ต้องมาเยือนเก้งที่เบลเยียมบ้างนะเอาตัวผู้เล่นนะจ๊ะเก้งวันนี้คาร์ลอส เกวสตานะโจเซฟแพนซิลและยีราซอส่วนกอสนะพานาโจติสเรดซอสบิเซนเตอีบอร่าและจอจอสซามารัสคู่นี้เก้งบังคับชนะหนึ่งประตูพวกแกจะโอเค
Okay.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองประตูห่างเมื่อไหร่โอเคฟินเฟอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดำดูแล้วโอกาสที่จะเสมอวันนี้มีสูงเลยเก้งเล่นในบ้านก็จริงแต่กอสเองวันนี้แค่มาเสมอพวกเขาจะเข้ารอบต่อไปทันทีดูแล้ววันนี้ไม่น่าบุกมาแพ้อย่างแย่คือเสมอนะจ๊ะเพราะฉะนั้นโอลิมเปียกอส
Okay. Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามมันได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ฝากติดตามมันได้ Follow กันได้ที่ TikTok แล้วก็ Instagram Jdumofficial นั่นเองในหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลทุกวันกันแล้วกัน
Okay.
OKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้มาใหม่ไปเว้ย